คือเข้ามาแรกอะชอบบริเวณบ้านก่อน เพราะว่ามันโล่งมันกว้าง แล้วพอเข้าไปข้างในเจอครัว เพราะด้วยความที่เราเป็นคนชอบทำกับข้าว แล้วก็ครัวค่อนข้างที่จะกว้าง ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันเหมาะกับเราแล้วแหละ เหมาะกับการสร้างครอบครัวกันแล้วพื้นที่ใช้สอยที่จอดรถบริเวณบ้านอะไรเงี้ยก็โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งค่ะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ หมู่บ้านชัยพฤกษ์ วัดลาดประดุก ติดต่อโดยผ่านเซลล์คุณแอนค่ะ เป็นสถาบันการเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ของกฟผ.ค่ะ จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารเงินเกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมด ตอนนี้ก็อยู่กับสามี อยู่กับแฟน2คนค่ะ ก็อยากมีที่อยู่ที่เป็นการสร้างครอบครัวเพื่อวันอนาคตที่จะแบบมีลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คืออยากที่จะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง มองว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวที่มันคุ้มกว่าการที่เราเช่า ใจจริงอ่ะมั่นใจมาก <laughs> เพราะว่าการที่เราทำงานอยู่สถาบันการเงินน่ะ เราจะต้องรักษาเครดิต มันจะต้องมีความสุจริตซื่อสัตย์เครดิตเราต้อง ดี เพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจ แล้วด้วยความที่เป็นการกู้ร่วม มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากสำหรับ เครดิตในการซื้อบ้าน วงเงินในการซื้อบ้าน บ้านตกแต่งใหม่พร้อมเข้าอยู่อย่างเงี้ย มันดีมาก โดยที่แบบเราไม่ต้อง เรามาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกนิดเดียว เพราะบางทีอ่ะเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างเยอะ การที่เราจะมา ต้องเสริมแต่งอันนู้นอ่ะ คือมันยากสำหรับเราละ แต่ถ้าตกแต่งพร้อมอยู่เราตกต่อเติมในสิ่งที่เราอยากได้อีกนิดหน่อย พูดถึงต้นทุนมันก็ไปไกลนะ ถ้าเราเข้ามาทำเองทุกอย่างหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่ได้รู้อุปกรณ์ไม่ได้มีคอนแทคอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนตัวเป็นคนค่อนข้างที่จะเริ่มมองบ้านมือสองมาตั้งแต่เริ่มแรกที่จะดูบ้าน เพราะว่า มีความรู้สึกว่าฐานโครงสร้างบ้าน สมัยก่อนกับสมัยใหม่เนี่ย สมัยก่อนจะมีความเข้มมั่นคงมากกว่า ด้วยตัววัสดุอิฐที่ใช้โครงสร้างการตอกอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าบ้านยิ่งนานความทรุดเราจะเห็นได้ชัด เราจะเห็นได้ชัดมากกว่า โครงสร้างบ้านอาจจะเห็นได้ชัดมากกว่า แต่ถามว่าแอบกังวลไหมสำหรับบ้านมือสอง ต้องบอกว่าแอบกังวลในประวัติของบ้าน เราก็ไม่รู้ว่าบ้านผ่านประวัติอะไรมาบ้าง แต่ว่าการที่มาเลือกที่เนี่ย เพราะหนึ่งเขาจะมีการตรวจสอบให้เรา เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันมีการตรวจสอบประวัติมา คอเช็คมาแล้วอันนึงมันก็น่าเชื่อถืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนเชื่ออะไรในตัวเองนิดนึงว่าถ้ามันจะเป็นของเราอะ มันก็จะต้องเป็นของเรา เพราะบ้านหลังเนี้ยมาดูครั้งแรกอะก่อนปีใหม่ แล้วก็หายไปเลย เพราะว่ามันติดอะไรหลายอย่าง แล้วก็คิดว่าถ้ามันหลุดก็คงจะหลุดแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอีกทีมาครั้งที่สองก็ตัดสินใจเลย แล้วก็คิดว่ามันน่าจะรอเรา <laughs> ก็คิดว่ามันเป็นบริษัทที่เราค่อนข้างจะมีความเชื่อถือในตัวบริษัทอยู่แล้ว ระบบการทำงาน ระบบเซลล์ ระบบอะไรอย่างเงี้ย มันมีความสะดวกที่มัน support เราได้ แล้วคือจากการดูจากการคุยมาคือ บ้านของบางกอกจะมีการสืบประวัติว่ามันเป็นที่มีที่มาที่ไปยังไง มันก็จะเป็นความรู้สึกที่เราก็สบายใจณระดับหนึ่ง ในการที่จะซื้อบ้านมือสองแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ คุณแอนน่ารัก คุณแอน support แทบจะ ตลอดเวลาที่ต้องการคำตอบจากคุณแอน คือไม่ว่า2 ทุ่ม 3 ทุ่มคือคุณแอนมีคำตอบให้ตลอด เพราะจะเป็นคนที่มีคำถามเยอะมาก แล้วคุณแอนก็หาคำตอบให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการตลอดจ้ะ ก็คงจะเป็นบ้านหลังแรกและหลังเดียว ของในเมืองที่นี่อย่างเงี้ยคิดว่าก็เป็นที่สร้างครอบครัวแหละ ที่จะใช้ทุกอย่างในการสร้างครอบครัว การทำมาหากิน การวางแผนก็คือ เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ คิดว่าจะเป็นหลังเดียวด้วยนะสำหรับในเมือง
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ